พระปิดตาปลดหนี้ยันตีนิสิงเหปีสองพันร้อยยี่สิบเอ็ดเนื้อใบลานนะครับ องค์นี้เป็นปลดหนี้ยันตีนะครับ ก็ดูง่ายๆครับปลดหนี้ยันตีก็ด้านหลังก็จะเป็นยันตีนิสิงเหนะครับ ด้านบนก็หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ การพิจารณาความแท้นะครับ ก็คือดูเนื้อนะครับ ดูพิมพ์นะครับ ตะกรุดเงินแปะตังครับคราบฝุ่นผงใบลานทั่วองค์ พระองค์นี้เดิมไม่เคยผ่านการใช้เลยนะครับ นิ้วมือก็จะเป็นเอกลักษณ์ของยันตีนะครับ ถ้ายันนะก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งครับ มาเดี๋ยวติ๊กก็ให้ดูครับ เนี่ยพระจับมาจับดูตะกรุดก่อนเลยครับ แบบนี้คือดูง่ายๆเลยนะครับ เป็นเงินแปลกตั้งเขาอมเหลืองนะครับ ดูคราบฝุ่นผงใบลานนะครับ ทั่วองค์นะครับ คือองค์นี้เขาเรียกจับมาเนื้อดูแท้ง่ายๆเลยนะครับ ครับนิ้วมือกระติกคมชัดทั้งสิบนิ้วนะครับ หูติดคมลึกชัดนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับ เนี่ยจำเนื้อไว้ดีๆนะครับ มีเกศาขาวๆอยู่ข้างๆหนึ่งเส้นนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ ส่งรูปมาให้ดูได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านหน้าท่านเลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ